สวัสดีพี่น้องครับยินดีต้อนรับสู่รายการข้อคิดจากข้อพระคำนะครับผมทำรายการนี้แทบทุกวันก็ว่าได้ อย่างน้อยพระคัมภีร์วันละหนึ่งข้อในการที่นำมาแบ่งปันหนุนใจพี่น้องหรือว่าสองข้อ ในช่วงแรกจะเป็นการ หนุนใจผ่านการอธิบายพระคัมภีร์แต่ช่วงที่สองจะเป็นเรื่องของการฝึกในการภาวนาพระคำพระเจ้า พี่น้องหลายคนตอนนี้กำลังฝึกตามกันไปอยู่พี่น้องครับก็ขอบคุณพระเจ้าหลายคนตอนนี้ เป็นการภาวนาได้ถูกต้องละอ่านใคร่ครวญดึงสิ่งที่ได้รับจากถ้อยคำพระเจ้ามาเป็นคำอธิษฐานทำแบบนี้ทุกวันทุกวันอย่างน้อยพี่น้องวันละข้อสองข้อเป็นสิ่งที่ดีนะครับลองฝึกกันดูพี่น้องครับเอาละครับก่อนอื่นเรามาท่องนะสารบัญพีด้วยกันก่อนปฐมกาลถึงวิวรณ์นะครับปฐมกาลอพยพเลวีนิติกันดารวิถีเฉลยธรรมบัญญัติโยชูวาผู้นิจฉัยนางรูธหนึ่งสมูเอลสองสมูเอลหนึ่งพงศษัตริย์สองพงศษัตริย์หนึ่งพงศาวดารสองพงศาวดารเอสราเนหมีเอสเธอร์โยบเพลงสดุดีสุภาษิตปัญญาจารย์เพลงโซโลมอนอิสยาห์เยเรมีเพลงคร่ำครวญเอเสเคียลดาเนียลโฮเชยาโยเอลอาโมสโอบาดีโยนามีคานาอูมฮาบากุเสฟัญญาฮักไกเสคาริยามาลาคีมัทธิวมาระโกลูกายอห์นกิจการโรมหนึ่งโครินธ์สองโครินธ์คาลาเทียเอเฟซัสฟิลิปปีโคโลสีหนึ่งเทสโลนิกาสองเทสโลนิกาหนึ่งทิโมธีสองทิโมธีติตัสฟิเลโมนฮิบรูยากอบหนึ่งเปโตรสองเปโตรหนึ่งยอห์นสองยอห์นสามยอห์นยูดาวิวรณ์ขอบคุณพระเจ้านะครับก็ลองฝึกท่องกันดูพี่น้องครับ อย่างน้อยเราก็ได้พัฒนาในเรื่องของสมองด้านความจำนะครับอธิษฐานขอให้เรามีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าในการใช้ถ้อยคำพระเจ้าอย่างถูกต้องและนำมาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆนะครับในแต่ละวัน วันนี้มาดูด้วยกันพี่น้องครับในพระธรรมยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่สิบเอ็ดนะ ท่านที่รักอย่าเอาเยี่ยงสิ่งที่ชั่วแต่จงเอาเยี่ยงสิ่งที่ดี ผู้ที่ทำดีก็เป็นคนของพระเจ้า ผู้ที่ทำชั่วก็ไม่เห็นพระเจ้านะแยกแยะชัดเจนพี่น้องครับขาวกับดำเลยไม่มีเทาๆนะครับดังนั้นคริสเตียนนะครับเราก็ต้องตั้งใจที่ทำสิ่งที่ดีเพื่อถวายพระเกียรติพระเจ้า ไม่เป็นว่าอะไรที่เป็นการดีและไม่ทำนั้นเท่ากับทำบาปกับพระเจ้าด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับผมนะถ้าพูดว่าการตื่นเช้าเพื่อเดี๋ยวทำดีไหมครับก็เป็นสิ่งที่ดี ควรเอาเยี่ยงอย่าง นะการไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ก็เป็นสิ่งที่ดี นะการเข้ามีส่วนร่วมนะครับในคริสตจักรท้องถิ่นก็คือเข้าไปมีส่วนในการรับใช้พระเจ้านะบางคนมีของประทานหลากหลายก็ควรอาสาสมัครเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ดี ยิ่งการประกาศเป็นพยานก็ยิ่งเป็นสิ่งที่ดี หลายสิ่งหลายอย่างเป็นนะครับคริสเตียนหลายคนก็ไม่ควรนะครับที่จะละทิ้งสิ่งต่างเหล่านี้หลายคนวันทั้งวันพี่น้องครับอาทิตย์ทั้งอาทิตย์บางคนแทบไม่อ่านพระคัมภีร์เลยนะหรือไม่ประกาศเป็นพยานเลยนี่เราจะอีกไม่กี่วันจะสิ้นปีละสามร้อยสิบห้าวันพี่น้องครับแต่ละวันพี่น้องครับเรามีโอกาสใช่ไหมฮะ แต่ว่าพระคัมภีร์บอกให้ฉวยโอกาสในขณะที่มีโอกาส คราวนี้เรามีโอกาสที่ทำดีประกาศเป็นพยานมีโอกาสที่อธิษฐานวางมือรักษาคนเจ็บป่วย มีโอกาสที่ขับผีนะขับเอาวิญญาณต่างๆที่เนี่ยที่มารบกวนเราเช่นวิญญาณเองอะไรฮะความเจ็บป่วยต่างๆก็มีพี่น้องก็มาเป็นพยานมาตั้งแต่ ได้รับการท้าทายจากผมไปพี่น้องก็ไม่เคยอธิษฐานขับวิญญาณ ไม่เคยอธิษฐานขับผีมาก่อนบอกรู้ไหมมันเข้ามามันจะทำลายความรู้สึกของเรา มาควบคุมอารมณ์ของเราทำให้มีเหตุให้ทะเลาะกันวิวาทกันแน่นอนวิญญาณแบบนี้ไม่ได้มาจากพระเจ้า นั่นเป็นศัตรูของเราที่มันแอบแฝงซ่อนเร้นกันมาเราต้องใช้สิทธิอำนาจในพระนามพระเยซูคริสต์ ขับไล่ออกไปจากชีวิตของเรา นะผมเองบ่อยครั้งที่ต้องอธิษฐานวางมือรักษาความเจ็บป่วย นะหลายสิ่งหลายอย่างมันเข้ามารบกวนเราพี่น้องครับเราก็ต้องใช้สิทธิอำนาจในพระนามพระเยซูคริสต์เมื่อเราทำแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นได้เห็น และคนอื่นก็ไปทำเป็นเยี่ยงอย่าง ถูกต้องไหมพี่น้องแต่อย่าทำหลายสิ่งหลายอย่างที่มันไม่ดี หรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับการงานเนื้อหนัง นะเป็นเหตุให้คริสเตียนบางคนเอาเยี่ยงอย่างในสิ่งที่เราทำเป็นสิ่งที่ไม่ดีโอ้แบบนี้ไม่ได้พี่น้องครับดังนั้นวันนี้ขอหนุนใจผ่านพระคำพระเจ้า สำรวจตัวเองว่าทุกวันนี้เราเป็นแบบอย่างที่ดีหรือไม่ สิ่งเราคิดสิ่งเราพูดสิ่งเราทำพี่น้องครับ มีคนเอาไปทำแบบอย่าง มีคนเลียนแบบเราไปทำแล้วก็เกิดผลดีหรือไม่ หรือหลายคนมาเลียนแบบในสิ่งที่ดีของเราและอ้างถึงเราด้วยว่าอ้าวพี่เขาทำผมไปจำพี่เขามาโอ้แบบนี้ไม่ไหวนะครับพี่น้องดังนั้นหนุนใจพี่น้องครับ เราเป็นคนของพระเจ้าเป็นลูกของพระเจ้าเป็นคนงานของพระเจ้าเราควรที่จะทำในสิ่งที่ดีเพราะเราเป็นคนของพระเจ้า ดังนั้นพระคัมภีร์บอกแล้วผู้ที่ทำดีก็เป็นคนของพระเจ้าผู้ที่ทำชั่วไม่เห็นพระเจ้า ก็หนุนใจพี่น้องครับและตักเตือนซึ่งกันและกันนะครับในวันนี้ วันนี้มาดูนะครับในการภาวนาพระคำพระเจ้า นี่ก็เป็นสิ่งที่ดีที่ควรจะทำ ภาวนาทั้งกลางวันและกลางคืน โอเคพี่น้องกลางกลางคืนพี่กลางวันพี่น้องอาจจะยุ่งกับงานไม่มีโอกาสได้ภาวนา อย่างน้อยมีโอกาสกลางคืนอีก นะครับเพราะฉะนั้นอย่าปฏิเสธในสิ่งที่พระเจ้าตรัสเตือนและสอนไว้ ในเมื่อพระเจ้าตรัสให้ทำก็ควรที่จะทำ ไม่ควรที่จะบ่ายเบี่ยงนะครับวันนี้มาดูด้วยกันเราเดินทางมาถึงข้อที่สามสิบสี่แล้วนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าสดุดีหนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่สามสิบสี่ ขอประทานความเข้าใจแก่ข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะรักษาพระธรรมของพระองค์ไว้ และปฏิบัติด้วยสุดใจของข้าพระองค์แม่ขอบคุณพระเจ้านะครับ เห็นไหมขอประทานความเข้าใจ พี่น้องครับโดยสติปัญญาโดยความรู้ของเราไม่สามารถที่จะเข้าใจข้อลับลึกของพระเจ้าได้ ก็ต้องทูลขอต่อพระเจ้าอย่าเป็นคริสเตียนปากหนัก <laughs> ผมเตือนหลายคนพี่น้องครับรู้ว่าทำไม่ได้ทำไมไม่ขอต่อพระเจ้ารู้ว่าขาดความเชื่อแต่ไม่ไม่ทูลขอความเชื่อรู้ว่าขาดความกล้าหาญแต่ไม่ไม่ทูลขอความกล้าหาญพระเจ้ามีทุกอย่างที่จะให้กับเรา วันนี้พี่น้องครับขอสติปัญญาขอความรู้ขอความเข้าใจ ใช่ครับบางท่านอาจจะเป็นชาวไร่ชาวนาพี่น้องครับเป็นพ่อค้าแม่ค้าเราไม่ได้เรียนพระคัมภีร์มาโดยตรงแต่อย่าลืมว่าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าสถิตกับเรา และพระวิญญาณพระเจ้าสอนความจริงแก่เราความจริงก็คือพระคัมภีร์ โอ้ขอต่อพระเจ้าทุกวัน ที่ประทานสติปัญญาผมในการเข้าใจนะครับพระวจนะของพระเจ้านะครับ มาดูด้วยกันวันนี้พี่น้องครับสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสถิตในสวรรค์เห็นไหม ผู้ทรงสถิตในสวรรค์นะครับขึ้นต้นในการอธิษฐานกับพระเจ้านะครับ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเมตตาขยายความคิดประทานความเข้าใจแก่ข้าพระองค์ เพราะในสดุดีร้อยร้อยสิบเก้าข้อที่สามสิบสี่บอกว่าขอประทานความเข้าใจแก่ข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะรักษาพระธรรมพระองค์ไว้และปฏิบัติด้วยสุดใจของข้าพระองค์เห็นไหมพี่น้องเนี่ยเราอ่านเราใคร่ครวญว่า พระคัมภีร์กำลังสอนอะไรแนะนำอะไรนะครับเราก็นำสิ่งที่ได้รับมาอธิษฐานเนี่ยขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์นะทรงเมตตาขอความเมตตาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ขยายความคิดประทานความเข้าใจแก่ข้าพระองค์ ลองทำดูพี่น้องครับถ้าหลายคนเปิดพระคัมภีร์มาแบบอ่าน ด้วยอารมณ์เรื่อยเปื่อยนะครับไม่ถูกต้องนะครับพี่น้องต้องตั้งใจ นะจับพระคัมภีร์แล้วอธิษฐานเลย นะขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วยขยายความคิดขยายความเข้าใจนะครับ เพื่อข้าพระองค์จะรักษาถ้อยคำของพระองค์ไว้ในจิตใจ คือในใจ นะครับข้าพระองค์ได้สะสมพระธรรมพระองค์ไว้ในใจของข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำบาปกับพระองค์แหมข้อนี้ก็สุดยอด ยิ่งสะสมมากก็ทำบาปน้อยลงถูกต้องไหมพี่น้องเพราะยิ่งเรา มีถ้อยคำพระเจ้ามากฤทธิ์อำนาจจากถ้อยคำพระเจ้าจะเข้ามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข จะเข้ามาช่วยยับยั้งชั่งใจ และคริสเตียนหลายคนไม่อ่านคัมภีร์ไม่มีการสะสมพระธรรมพระเจ้าเลย และพี่น้องจะเอาอะไรมายับยั้งชั่งใจ และจะใช้สติปัญญาพระเจ้าได้อย่างไรในเมื่อไม่สนใจในการอ่านพระคัมภีร์หรือภาวนาพระคำพระเจ้านะครับ และจะนำมาปฏิบัติควบคู่กับการดำเนินชีวิตทุกๆวันใช่ไหมผมก็สัญญากับพระเจ้าว่าจะนำมาปฏิบัติ เมื่อพระเจ้าสอนเราเข้าใจเราก็นำมาใช้ ถูกต้องไหมพี่น้อง เมื่อเรามีความรู้มีความเข้าใจก็นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์เกิดพระพรทั้งพระพรกับตัวเอง และส่งต่อพระพรให้กับผู้อื่นด้วยอันนี้ควรทำอย่างยิ่งเป็นการทำสิ่งที่ดีนะ ด้วยความเชื่อและด้วย จิตใจที่ยำเกรงต่อพระองค์พี่น้องครับเมื่อเราศึกษาพระธรรมพระเจ้าเรามีความเชื่อ พระเจ้าสั่งให้เราทำเราก็ยำเกรงต่อพระเจ้าเราก็ทำในสิ่งที่พระเจ้าตรัสสั่งให้เราทำ อะไรที่พระเจ้าไม่ตรัสสั่งให้ทำอย่าไปยุ่งกับมันพี่น้องครับ ยิ่งพระเจ้าห้ามก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับพวกต่างๆเหล่านั้น น่าเสียดายนะครับคริสเตียนหลายคนไม่ได้สนใจว่าพระเจ้าสั่งให้ทำอะไร พระเจ้าห้ามนะในเรื่องใดบ้างวันนี้พี่น้องต้องตั้งใจใหม่กับพระเจ้า อ่านศึกษาทำความเข้าใจนะโดยไม่มี ใจที่สงสัยหรือวิตกกังวลในแผนงานของพระเจ้า พระเจ้ารู้แผนงานที่มีไว้สำหรับเรา ง่ายๆคือ ตั้งแต่ต้นจนจบชีวิตผมนะครับอยู่ในแผนงานพระเจ้า ใช่ครับตอนเราเป็นคริสเตียนใหม่ๆเรายังขาดความเข้าใจ ก็สงสัยเรื่องนี้บ้างเรื่องนู้นบ้างทำไมก็ตั้งคำถามกับพระเจ้าเยอะแยะมากมายคือพี่น้องครับเราไม่เป็นดินเหนียวในมือช่างปั้นอย่างแท้จริง เรายัง ฝืนผู้ปั้น นะ วันนี้ก็อยากหนุนใจพี่น้องอยู่ในสถานการณ์แล้วแต่พี่น้องครับทุกอย่างอยู่ในสายพระเนตรพระเจ้ามีหรือว่าพระเจ้าไม่เห็นชีวิตของเรา แต่พระเจ้าอนุญาตอนุญาตให้บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเพื่อพระเจ้าจะหล่อหลอมเราฝึกเราต่างหาก และเราเองก็ต้องพี่น้องครับยอมจำนนต่อพระเจ้าด้วย นะเป็นดินเหนียวในมือช่างปั้น ไม่โต้แย้งไม่สงสัยมีแต่ขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่เกิดขึ้น พี่น้องครับผมเองก็ผ่านสถานการณ์ที่ไม่ดีมาเยอะนะไม่ใช่ผู้รับใช้จะสวยหรูนะครับ บางสถานการณ์แหมพี่น้องครับโอ้โหมันไปถึงขนาดที่ไม่คิดว่าเราจะไปถึงขนาดนั้น แต่ขอบคุณพระเจ้า เราใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับที่จะเรียนรู้ถึงการสอนนะการพัฒนาความเชื่อ นะพัฒนาความไว้วางใจผ่านวิกฤตการณ์ผ่านปัญหาต่างๆที่ประดังเข้ามานะครับขอบคุณพระเจ้า ข้าพระองค์จึงอธิษฐานนะทูลขอต่อพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน แบบพี่น้องถ้าพี่น้องเรียนแบบผมวันนี้พี่น้องครับ ฝึกทุกวัน วันละข้อสองข้อนะครับหรือเช้าหนึ่งข้อ กลางวันหนึ่งข้อก่อนนอนสักหนึ่งข้อ อ่าน ใคร่ครวญและนำมาภาวนาทำแบบนี้พี่น้องครับทุกวัน สามร้อยสิบห้าวันพี่น้องก็คูณสามเลยครับเพราะพี่น้องใช้ พระคัมภีร์สามข้อต่อวัน อันนี้ส่วนหนึ่งนะครับในส่วนที่พี่น้องต้องเฝ้าเดี่ยวตอนเช้านั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อย่างน้อยพี่น้องครับเราได้สะสมพระดำรัสพระเจ้าไว้ในใจของเรา นะ พระเยซูคริสต์ตรัสในยอห์นบทที่สิบห้าข้อที่สามท่านทั้งหลายรับการชำระให้สะอาดแล้วด้วยถ้อยคำที่เราได้กล่าวให้แก่ท่าน วันนี้ผมก็มีความเชื่อว่าพี่น้องที่ฟังถ้อยคำด้วยความยำเกรงด้วยความเชื่อ ฤทธิ์อำนาจจากถ้อยคำพระเจ้าวันนี้จะเข้าไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขชำระใจเราให้สะอาด อาเมนพี่น้องขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องครับกลับมาพบรายการข้อคิดจากข้อพระคำได้ใหม่ในวันต่อไปครับใช่บอลครับสวัสดีครับ